สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของที่เราได้จากกิจกรรมนะครับทำกิจกรรมไอ้กล่องนะฮะได้ไปนะครับ Phoenix Sword นะครับผมนะฮะ Phoenix Sword is the ancient weapon นะครับเป็นอาวุธโบราณคร่ำครึศักดิ์สิทธิ์โบราณสถานศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะฮะ ก็นั่นแหละครับ Phoenix Sword เป็นยังไงครับโอ้รูปร่าง เย็ดฟันแล้วมีไฟเหรอเดี๋ยวเฮ้ย ฟันติดไฟว่ะ เฮ้ยศาสตร์ไม่ใช่ฟันไฟดับติดไฟว่ะ เชดถ้าฟันมันเท่จังวะมันเหมือนกับจอมยุทธอะ ปกติมันจะฟันแบบว่าแนวนอนนี่ฟันแนวทะแยงนะครับผมนะฮะเป็นการ หุนหันพลันแล่นนะครับเป็นวิชาการฟันหุนหันพลันแล่นนะครับเราจะลองไป test ดูนะครับซอมบี้ติดไฟหรือไม่นะครับ อย่าไม่รอ บักคณะ อุ้ย ลองฟันขา ฟันขา ฟันขา มันจะตายไหมวันเนี้ย ต้องตายสิ บักคณะน่าหนุย เฮ้ยแรงนะฟันขานี่โคตรนาน ลองฟันตัวสิ อึด อึดอึด เฮ้ยฟันไม่เดียวตายนะเฮ้ยมัน5-6 ดอกอะมันเอฟเฟกต์มันเท่มากเลยอะ นี่ rare มากเลยนะของแบบว่าโคตรของโคตร rare อย่าไม่รอ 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 เฮ้ยเยอะกว่า บักคณะ มา โอ้จับปริน เฮ้ย ของเขาดีจริงนะครับสมก็เป็นอาวุธ แร่จำนวน ancient rare เฉือนไว้ดับ พี่คาหอยกูสุดยอดนะครับสุดยอดเด็ดมากทีเด็ดเลยทีเดียว เอาวะใจมากวาดล้างข้าจะกวาดล้างพื้นที่แห่งนี้ มาโอ้โห ตุ๊บ เอาดิ ตุ๊บตุ๊บเดี๋ยว ตุ๊บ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  โธ่กากสัตว์เลย มีบอสปะล่ะถ้ามีบอสนี่ก็วิ่ง ตายดิครับผมไอ้บ้า Danger Infect รู้ว่าแหละ แม่งโคตร Infect เลย ไม่เข้าไปหรอก ชิบหายลองเข้าดูก็ได้วะ Go back อุ้ยอยู่ไหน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  เสียงมึงอยู่ไหน เสียงมึงอยู่ไหนมันไล่ อ่ะ <laughs> โดดก่อนได้เปรียบ ได้เปรียบได้เปรียบมาดิครับผม ได้เปรียบ อึดเหรออึดเหรอ มาดิวะประกายไฟเฉิดฉาย บินไปเลยแมคคินัมแมคคินัมโต ข้างบนนั้นมีอะไรหรือเปล่าลองขึ้นไปดูซิ ถ้าขึ้นข้างบนนี้ก็อุ้ยสูงอยู่นะโดดมาน่าจะแบบว่าสุดนะครับ ต้องลองขึ้นไปดูข้างบนว่ามีอะไรหรือไม่ ก็เป็นแค่ถังธรรมดาไม่ใช่เหรอวะ โอ้ยมีของนี่คืออะไร M9 with Goggle อู้ อ๋อนะครับหมวก Goggle yeah มันเท่อะชอบตรงมีไฟอะแล้วดูท่าฟันมันแบบว่าโคตร artist เลยนะผม แจ่มอะแจ่มคือแมว ใช้ได้เราชอบนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากได้นี่ก็ต้อง อุ๊ย what the fuck what the fuck what the fuck ฟันทีนึงจะมีไฟโผล่ขึ้นมา เหมือนมันกำลังขึ้นมามีคนชวนกรุ๊ป ใครวะ KONZ ใครไม่รู้โอ้ยเดี๋ยวก่อนสัตว์เลย อ้อ ใครไม่รู้ว่ามันชวนตี้ไม่เอาไม่เข้าชวนอีกแล้วบ้าเปล่า ไม่เข้ามาถ่ายคลิปนี่เฉยโอ้เดี๋ยวก่อนจะตายหายแล้ว โอเค นะสำหรับคนที่อยากได้นะตอนนี้ก็หมดไปแล้วต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับว่าหมดกิจกรรมแลกกล่องแล้วนะฮะเราจะมาโชว์ให้แบบว่าให้อยากได้น้ำตาไหล น้ำลายไหลแต่ใครชวนตี้กูงงมากเลย จะออกกันแล้วเนี่ย นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ เจอกันใหม่กับการรีวิวของนะครับของชิ้นต่อไปนะครับชิ้นนี้ Phoenix Blade ชอบมากนะครับตอนที่ยังไม่ได้ฟันเนี่ยจะเป็นดาบธรรมดาแต่พอฟันปุ๊บไฟจะแลบขึ้นมานะฮะเสียดายถ้ามีไฟลุกที่ตัวซอมบี้นี่มันเท่มากเลยนะเว้ย โอ้โห ถ้าเรากลายร่างได้มันจะโอเคกว่า ไอ้บ้า โอเคนะครับไป